สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก พามาชมไฟนะครับ ผมเห็นเขาทำใน ติ๊กต็อก ก็เลยอยากทำตาม ก็ได้มาประมาณแบบนี้นะครับ อันนี้ทำครั้งแรกนะครับ ดัด อันนี้จะเป็นลวดเชื่อมทองเหลืองนะครับ ซื้อมา เวลาเราจะบักกีก็ขูดก่อนนะครับ เอาพวกตะไบหรือว่าพวกกระดาษทรายก่อนนะครับ ขูด ถ้าไม่งั้นมันจะไม่ติด นี่ครับ อันนี้ผมเปิดไว้วันนั้น ทั้งวันทั้งคืนก็ยังไม่หมดนะครับ อันนี้ไปเลาะซื้อมาได้ทุกอย่างสิบบาทนะครับ ที่เขากระจายขาย ได้มา ผมเห็นก็เลยซื้อมา มันจะเป็นของที่แบบว่าเขาวางไว้นะครับ วางไว้แบบว่าทุกชิ้นสิบบาทแบบนี้นะครับ แต่ทุกวันนี้มันเปลี่ยนแล้ว ใครเลือกได้อันไหนก็เอาอัน เอาอันนั้นชิ้นละสิบบาท ผมไปเห็นผมก็เลยเอามา ก็เลยมาทำอันนี้ อันนี้ครับแบตสองก้อน อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้หลอดไฟนะครับ สี่ดวง อันนี้ต่อตรงนะครับ ใช้ตัวต้านทานร้อยโอห์มนะครับ ตัวนี้ ผมลองต่อตรงแล้ว เหมือนหลอดมันจะขาดนะครับ ไฟแรงเกิน อันนี้นะครับ เปิด จะมีสองระดับนะครับ นี่ครับ ผมว่าจะเปลี่ยนใหม่อยู่ มีตัวร้อยโอห์มนะครับ ผมใส่สองอัน อยากให้ไฟมันสว่างนะครับ ตัวนี้ ผมพันใส่กันแบบนี้เลยครับ ผมอยากให้มันสว่าง มันก็เปิดนะครับ แบตสองก้อนนี้เปิดได้ น่าจะเป็นอาทิตย์นะครับ ผมคิดว่า เนี่ย เพราะว่ามันไม่ได้กินไฟนะครับ ไฟมันจะออกลีลี ก็จะประมาณนี้นะครับ ตั้งไว้ ส่วนอันนี้ก็ทำที่ยึดนะครับ อันนี้ จะตะไบออก แยกกันนะครับ ถ้าอยู่ด้วยกันนี่ช็อตนะครับ เพราะเพราะอันนี้เป็นขั้วลบนะครับ โค้งนี่เป็นขั้วลบนะครับ ต่อ โค้งนี่ใส่ลบเลย ขั้วบวกก็แยกนะครับ อันนี้ เป็นขั้วบวก ยึดแน่น นี่นะครับ ต่อ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็เป็น โมดูล ชาร์จนะครับ ชาร์จได้ด้วย หรือว่าจะทำอันนี้ก็ได้ครับ ทำตัวเล็กตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นแผงวงจร ของไฟฉายนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นแบต แบตหูฟังนะครับ อันนี้ ประมาณความจุมัน สามสิบมิลลิแอมป์นะครับ น้อยนิดเดียว ลองเปิดให้ดู นะครับ อันนี้บักกี้หลุด ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ ทำเล่นๆนะครับ ตัวน้อยเนี่ย อันนี้ ดัดไม่ค่อยสวยนะครับ หลอดมันจะขาดแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ